เปิดมูฟวี่ภาพมันสวยดีอะแต่เล่นไม่ได้เลยฮะ
ขโมยแอปเปิ้ล
กลับมาเป็นภาพแบบเดิมเถอะ965
ขโมยแอปเปิ้ลมาได้20 ลูก
เดี๋ยวเอาไปให้มันครบ 30ซะนี่
มันกำลังให้กันอยู่
I got supplies.
Very good หยุดจะขยับส่งแอปเปิ้ลมา
สวย
มันไม่ขยับอยู่แล้ว
ฉายาบนหัวอย่างเท่เลย อยากหามาใส่บ้าง
ใคร
ฉายายิ้มไง
โอเค Step Sister โอ้
โอ้
1 2
ตามคำขอเลยแมตช์นี้ เยอะไปบางทีนะ
ประมาณ 2-3 ที่
ใช่เราต้องไป บ้านคู่ละ
ไม่อยากเล่นบอทแล้วอ่ะ
มันเล่นบวกไม่ได้อะมันยัดบวกเข้าอย่างเดียวเลย
มาลงแฝดข้างเรากับบวกข้างเราเราอยู่ตรงกลาง
ชิบหายละตรงกลางอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยมีคนโดดลงช้ากว่าเราเมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงกึกหนึ่ง แต่เขาแย่แล้วเขาไม่มีปืนอะ
ไป เข้าใจUMP กับโอทอมสัน นี่เราลงหน้าเราเนี่ยได้ยินละ
ใช่
โอ้ยโอ้ยอันสวย
อุ้ย
โอ้กระสุนเขาหมด
โห
สวยซ้ำให้หมด
ตัวนั้นน็อกเหรอ
มาซ้ำนะคะนี่ ใช่มาหาเราอันบ้านคู่มาเป็นบ้านผมมา เปิดประตูหน่อยครับ เขาได้ยินเสียงอยู่ในซอยอ่ะ
โอเคมาแล้ว
เขาโดนไอเคอ่ะตะกี้ซ้ำไอ ซ้ำเราใช่ไหมอ่ะ
เขาทำตัวเดียว
โอเคไม่เป็นไร ความยา ไม่มียา
หู หูไว้ก่อนอะ
มาแล้วโอ้ยมันดันสองฝั่งอ่ะอัน
ใช่
ข้างกำแพงมา
ต้องออกข้างนอกก่อน
ต้องปั๊มยา ลงโกดังก่อนไหมปืนก็ไม่งหก
ใช่เขาขอเข้าบ้านนี้แป๊บตัวนั้นแตกกันได้โถเอ้ย
โอเค เราขอไปลงโกดังแป๊บนึงนะขอหายาหาอะไร
โอเค
ไปดิ
หู เลือด <laughs>
เดี๋ยวกลับมาฝากไว้ก่อนเถอะ
เฮ้ยไม่ได้แล้วก็อยู่ไม่ได้วะ
ห้ามตายนะ
ดันมาละ เข้าไปหาก่อน
ห้ามตาย
ลูกซอง100 เมตรเลยเมื่อกี้นี้
ปืนแล้วโว้ย เขาได้ปืนละ
เดี๋ยวเขาเฝ้าบนเขาไว้ให้ โหโคตรอยากยิงเลย
อะไร
โอ้ตัวแข็งนี่ว่ะ
ถูกไหม
นี่ก็ตัวแข็งไปเอาปืนที่มันก่อน
ตายเลยเหรออ๋อน้อง
ไม่น้องน็อกอยู่ น้องจะเอาของมาให้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยน้องวิ่งหนีออกมาจากพาราไดซ์เฉยเลย เวกเตอร์ S16
ไปยิงกันแล้วค่ะ น้องไปบอกกันแล้ว
โอเค เสียดายมากไม่ได้ลากตัวใกล้เมื่อกี้ ยิงยิ้มเหรอ
มาบอกกันแฝดต่อค่ะ
โอเค
ยิงฟรีอีสปอร์ต
สวย เขาต้องตามยิ้มไปให้ทัน
ได้มาละ
สวย
ลากแน่นอนมันดึงกันได้อ่ะเขา
ไม่ต้องเล่น
ลากไม่ได้อะตัวเล็กอะ
มันอยู่ตรงไหนอะฝั่งหน้าลานเหรอ
ใช่ ใช่ดึงกันเจ็บละ
อุ้ยมา
มันระเบิดได้
เกือบน็อก
กี่ตัววะเนี่ยทำไมมีสามตีน
เยอะมาก เยอะมากยิ้ม
ใช่
เขาสับ M7 แป๊บนะ
โอเคโอเคเล่นก่อนเล่นก่อนเขายังไม่เข้า มันดูเขาอยู่
โอเค
ลุกลักลุกลักอะไรของมันไม่รู้ โอ้สามตีน
โห เฮ้ยโคลตี้ โหกระสุนเฉี่ยวเขาเฉย
มันยิงใครอ่ะ
ไม่แน่ใจนะยิ้มอยู่ในห้องชั้นล่างใช่ไหม
ใช่
โอเค
ไง
น้ำ
เขาติดอะไร
ชิบหายแล้ว โอ้
ติดอะไร
<laughs> เขาก็ว่าอยู่
เออมันเขา
โอเคบนเขา
ระวังนะวิ่งกันนะ โอ๊ยบ้านบวกมา
เวรละยิ้ม
บอดบอดบอด ไม่บอดมันเข้า โอ้ หายตัวจังวะ
โอ้ ไอตัวข้างบนอะคนแน่นอนอะ
ใช่ มันไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่แน่ใจอะ
ลงแล้วเหรอ
มันเหมือนจะหมอบอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
Watch out!
เขามองไม่เห็นอะ
ใช่เขาก็มองไม่เห็นมันแล้วอะเขาขอดึงยาแป๊บ
เอาเลย เราอยู่ข้างนอก
โหไปฝั่งนู้นแล้วเหรอ
ลงมา
เกินไปนะพวกนาย
อ๋อตรงนี้ลงไปแล้วอ่ะข้างบนเนี้ย
โอเคเขาไปหา
ลงไปไหนก็ไม่รู้นะ
อ๋อวงนี่
ใช่ เพราะว่ามันดักเราหน้าวงแล้วนะ
<laughs> กลัวจะใช่
โอ้ยังไม่ทันได้เก็บของเลย
ใช่
ไปเก็บของดีกว่า
เก็บของก่อนก็ได้ทันอยู่วงเนี้ย
โอ้ชั้นบนก็มีนะ
โอเค ดีแล้วแหละที่มันวิ่งหนีวงกันไป
ใช้ M4 แล้ววิ่งหนีจริงกระเป๋า
<laughs> วิ่งหนีจริงหรือเปล่าเชย
เขาไม่ได้คิวเลยอ่ะมันดึงกันถอย
ใช่มีแต่เขายิงตาย ตัวแข็งหรือเปล่าไม่รู้นั่นอะ
โอ้ยมันยิงสองที่
เสียงใกล้จัดเลยเมื่อกี้ขนาดมีเก็บเสียง
บอดเหี้ย
โอ้บอท
โอ้โหเปิดจุดมากๆเลย ไม่อยู่เขาฝั่งนั้น
โอเคเขาเจอมาละ
โอ้บอดเอาคูณหกมาให้ ไม่อยากกระสุนโดนเขาอะเกี่ยวเขาอะ
น็อก โอ้ น็อกเม็ดสุดท้ายพอดี เขายิงตัวบนเขาไกลนู่นน่ะน็อก
อ๋อโอ้ยโอ้ยเขานึกว่าตัวนี้เนาะชิบหายละ กลับก่อน โอ้ยเขาน็อกแน่นอน สวยยังสวยเอามันให้ตาย
ตัวเขาน็อกนะ
เขาก็หน้าขนาดนี้
โอ้มันอยู่ตรงหินไหนนะ
ลากเหรอ
ใช่เขาลาก
ตรงนี้
เออ
Marked a location.
โหตรงหมู่บ้านมีอีก โอ้เฮ้ย
โอ้ยเข้าหัวหมวกสามเกือบแตกเลย
ไม่ได้ มันก็ไม่กล้าวัด
มาฟ้าเขาเหลือ 92เองอะ เข้าหัวโอ้โห
หยาบจัดเลย
โคตรโหดเลย
โอ้อยากมีคอมเพลนมากเลยจังหวะนี้
เห็นยัง เห็นมันแล้วใช่ปะ
ใช่เขาเห็นมันละ
เอาคอมเพลนเข้าไปก่อนปะ
ไม่ เขาได้อยู่
เฮ้ยคอมเพลนเขาทำไมวะเขายังมีคอมเพลนหรอ
เข้าหัวเหมือนกันเลยครับ
สวย โทษทีบิดเข้าหัว ลากเหรอ
ใช่เขาลาก
เราไปหันโหดโอ้ย
ใช่เขาได้คลิปลงแล้ว
มา เขาไม่ได้คิดเลย
My God
ตรง โอ้ยไม่ใช่สินึกว่าถือไอ้นี่อยู่ นึกว่าถือเวกเตอร์
โอ้ อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไทเกอร์
อุ้ย โอ้โหงู
ไอ้เหี้ย้
ไอ้บ้าเอ ย จบแล้ว
โอ้ยสามตัวเลย มาคนละตีนี่
เอาคนละตีเลยนะ
เออ
โอ้จบแล้ว
ไม่โคตรเหี้ยไอ้พวกนี้นี่
จบแล้ว
โอ้
เมื่อกี้กรี๊ดซะพ่อตกใจเลย
ตกใจดิ
จบแล้ว คนละตีซะด้วย โหเศร้าจัดๆเลย